ของที่เนี่ยหอโหวดร้อยเอ็ดของเราจะทำหลอดตรงนี้ค่ะ สิบเอ็ด หลอด
ค่ะ
ชื่อบันไดบริเวณบันไดเราจะขึ้นด้วยตัวเลขแล้วลงท้ายด้วยหนึ่งเพื่อให้ออกเสียงบันไดที่ สิบเอ็ด วิวเมืองร้อยเอ็ด สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ พร้อมกับมี information สามภาษาด้วยกันภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษาไทย แล้วก็ภาษาจีนเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ หรือว่าสถานที่สำคัญในจังหวัดร้อยเอ็ดมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
นี่จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ จะเรียกว่าสกายวอล์ค่ะ จะเป็นพื้นกระจกใสนะคะ สามารถมา วัดความกล้านะคะ ว่ากลัวความสูงหรือเปล่านะคะ ที่บริเวณชั้น สามสิบสี่ ค่ะ หอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้ กับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุล รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับพี่ๆวัยเก๋า ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ และเทคโนโลยีต่างๆค่ะ อย่างวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของชมรมจักรยานล้อเดียว แห่งเมืองอุบลราชธานีค่ะ ประธานกลุ่มเป็นวัยเก๋าอายุ หกสิบหก ปี แล้วก็มีสมาชิกกลุ่มนะคะเป็นวัยประถมกว่า สามร้อย คน นั่นก็คือเรื่องราวของคุณลุงกฤษณะค่ะ เด็กๆก็จะเรียกว่าคุณตา อะไรที่ทำให้ช่องว่างระหว่างวัย หกสิบ กว่ากับเด็กวัยประถมมาใกล้ชิดกันขนาดนี้ ติดตามได้ใน The O Idol พลังบันดาลใจวัยโอ
ส่วนใหญ่คนแก่นี่มักจะคิดว่าเพื่อนๆจะล้มหายตายจากไปทุกปี แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมีเพื่อนใหม่ทุกปี และเพื่อนใหม่ของผมก็โตขึ้นทุกปี เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตสวยงามต่อหน้าผมทุกปี
ที่นี่ค่ะ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ตรงนี้นะคะ เด็กๆกำลังปั่นจักรยานที่คล้ายจะเป็นจักรยานล้อเดียวค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามเขากันว่านี่คือกิจกรรมอะไร
โอเคเก่งมาก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้คือกำลังทำกิจกรรมอะไรกันอยู่คะ
กำลังฝึกล้อเดียวเพื่อที่จะไว้เต้นรำในงานแห่เทียนพรรษา
อ๋อค่ะ
เอ่อแล้วก็เป็นการออกกำลังชนิดหนึ่งนะฮะครับ
ซึ่งคุณคุณตา
ครับ
ก็เป็นคนดูแลกิจกรรมนี้เหรอคะ
ใช่ครับกับกับบรรดาแม่ๆที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลายช่วยกันนะฮะแต่ว่าผมเป็นประธานชมรม
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ผู้ก่อตั้งและประธานชมรมจักรยานล้อเดียววัย หกสิบหก ปี คุณตากฤษณะชินฉัตรที่เด็กๆทุกคนเรียกกันว่าคุณตาค่ะ คุณตาเป็นอดีตรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่ตอนนี้มาใช้เวลาว่างหลังเกษียณที่ทุ่งศรีเมืองทุกๆวัน เพื่อสอนเด็กๆที่นี่ขี่จักรยานล้อเดียวค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของกิจกรรมนี้ค่ะ เกิดจากอะไรคะ
ก็คือผมมาปั่นเล่นเด็กๆก็มาถามว่าเล่นยากไหมก็เลยบอกว่าอยากเล่นไหมก็ผมจะก็ผมก็สอน
ปั่นเล่นหมายถึงว่าปั่นจักรยานล้อเดียวเล่นเนี่ยเหรอคะ
ปั่น ครับผมปั่นเอง
เมื่อกี่ปีที่แล้วคะโทษที
เมื่อประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์ห้าเก้า
ก็ไม่นานมานี้ ก็เท่ากับว่าคุณตามาหัดเล่นตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะคะ
ไม่นาน ตอนหกสิบแต่ผมฝึกหกเดือนเพราะว่างานเดิมผมนั่งโต๊ะไงฮะแล้วก็
ค่ะ
กล้ามเนื้อไม่ได้ใช้เลย ก็หกล้มหกลุกหัวแตกบ้างศอกแตกบ้างเข่าแตกบ้างเล็บฉีกบ้าง เจ็บครับ หกเดือนนะครับเพราะว่าเราทำงานแต่นั่งโต๊ะตลอดและอายุก็มากกล้ามเนื้อมันก็ ไม่มีกำลังเขาบอกว่าลุงอย่าขี่เลยลุงแก่แล้วอย่าขี่เลยมันอันตรายแต่ว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นก็พยายามต่อแล้วก็ในที่สุด ไอ้ความเจ็บก็เป็นประสบการณ์มันก็เลยสำเร็จ
พูดมาขนาดนี้แล้วคุณตาช่วยเป็นครูให้ปอได้ไหมคะวันนี้
ได้ครับ
ช่วยสอนปอเล่นหน่อยนะคะ
ครับทีนี้เวลาเวลาฝึกเนี่ยต้องฝึกท่าจับก่อน จับอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ต้องพึ่งพาราวนะฮะทีนี้เราต้องเอาบันไดอยู่ข้างล่างสุดก่อนแล้วเอามือจับอย่างนี้แล้วเอาเข้ามาที่ก้นของเราเพื่อเพื่อที่จะเอาขาหนีบไว้เอาข้างขาหน้าขาหนีบไว้แล้วก็เหยียบ
ค่ะ
เหยียบแล้วก็เอามือดึงราวขึ้น ดึงตัวขึ้นแล้วก็หัดนั่งลองดูสิครับ
ลองดู
ลองดู
เป็นคนขอลองเองนะคะ พอจะลองจริงก็
จับแล้วก็ใส่ก้นก่อนอย่าอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบเอาเข้าที่ก้นก่อนหนีบไว้แล้วก็เอาขาเหยียบ
อะไรคะ
ยืดตัวตัวตั้งหลังตรงมองไปข้างหน้าไกลๆ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็เอามือสองมือจับก็ได้แล้วแล้ว
ไม่ง่าย
ค่อยๆเลื่อน เลื่อนตัวไป
โอ้
อ่าเลื่อนมาเลื่อนมาตัวตั้งเก่ง้เก่งหลังไว้
โอ เสียอาการมากเลย
เออเก่งหลังไว้
ว้าย
<laughs> ที่ไปเรื่อยๆ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
นี่มันอะไรกันคะเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ รู้สึกเหมือนจะเสียการทรงตัวตลอดเวลา มันยากกว่าที่จินตนาการไว้มากๆค่ะ ต้อง balance ให้ดี ต้องมีสติ และที่สำคัญคือต้องไม่กลัวที่จะล้มค่ะ
ว้าย
นับถือคุณตากับน้องๆทุกคนที่เล่นได้เลยค่ะ สุดยอดกันมากๆ
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ พลอยค่ะ น้องเฟิร์นค่ะ ชื่อแพนครับ พี่ค่ะหนูชื่อไม่ไม่ค่ะ หนูชื่อน้องปลายฟ้าค่ะ
ตอนแรกๆ หนูจะมาออกกำลังกายกับเพื่อนๆ เพื่อนหนูคนนึงเขาอยากลองมาปั่นจักรยานล้อเดียว หนูก็เลยตามเพื่อนมา แต่ก่อนหนูจะเป็นคน นิ่งๆค่ะ เขาเรียกง่ายๆก็หยิ่งเนี่ยแหละค่ะ พอมาเจอน้องๆ น้องๆ ก็เล่นด้วย หนูก็เลยไปตามน้องๆเลย
ตอนแรกเพื่อนหนูก็ชวนมาแล้วทีนี้ พอหนูมาหัดหนูก็กลัวอยู่ พอหนูเป็นแล้วหนูก็ไม่ล้มหนูก็เคยล้มอยู่บางครั้งค่ะ ยากอยู่นิดนึงค่ะทำให้เรานิ่งบ้างเพราะหนูเป็นคนไม่นิ่งเลย ค่อยๆฝึกไปเยอะมันก็ได้เองอาจจะค่อยๆเป็นค่ะ
จากขี่เล่นอยู่คนเดียว ไปไปมามาได้เพื่อนมาขี่ด้วยอีกเพียบเลย และเด็กๆที่มาเนี่ย อายุน่าจะห่างจากคุณตาหลายรอบอยู่นะคะ
มาขี่ที่ทุ่งศรีเมืองบ่ายวันเสาร์ในชุดแรกนะปีห้าเก้านะมีลูกศิษย์ผู้หญิงอยู่หนึ่งคนลูกศิษย์ผู้ชายอยู่ห้าคนกลายเป็นเรียกเขามา <laughs> อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองปีหกหนึ่งปีเดียวนี่ก็เกือบสองร้อยคนนะฮะผมก็เลยไปหาซื้อจักรยานล้อเดียวเก่าๆปรับปรุงให้มันดีแล้วก็สอนเขา เด็กประถมต้นเนี่ยกับประถมปลายนะมีความต้องการออกกำลังกายเท่านั้นเองเหนื่อยก็ดื่มน้ำหิวก็กินขนมแล้วก็ชอบให้ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญคือยกยอเขาเขาก็จะอิ่มเอิบใจยิ้มอาจจะไม่เก่งชั้นยอดแต่พอ ผมตบมือให้แล้วผมบอกสุดยอด <laughs> เขาก็จะยิ้ม
มีกำลังใจ
ปลื้มไปปลื้มไปทั้งเย็นนั่นแหละเราต่างหากที่จะต้องเป็นคนปรับตัวเพราะฉะนั้นความต่างวัย ก็อยู่กันได้
และวันนี้พี่สวัยผู้ปกครองใจดีจากชมรมจักรยานล้อเดียวมาอาสาขับรถพาคุณตาไปหาซื้อจักรยานที่ตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปกันบ่อยไหมอะคะเดือนหนึ่ง
สามเดือนไปครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อสามเดือนไปครั้ง
ต้องรอให้ ของเก่าจากญี่ปุ่นมา
แล้วปกติแล้วคุณแม่กับน้องนี่จะไปซื้อรถ ที่ช่องจอมกับคุณตาแล้วก็พ่อไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปด้วยกันเป็นปกติ
ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันดู บางครั้งตัวเราไม่ว่างก็จะมีคุณแม่ท่านอื่นเข้ามา
อ๋อ
ช่วย
ก็มีเป็นสมาคมผู้ปกครองล้อเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือสิ่งที่เราเดินทางมาหา
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอย่างเบาะอย่างนี้มันมันไม่สวยแต่ว่าก็ต้องซื้อไปปรับปรุงเพราะว่ามัน
<laughs> ค่ะ
มันขาดเบาะบางตัวอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่มีแกน
อืม
เราจะมาใส่ตัวนี้มันก็ ใส่ไม่ได้เราต้องไปเราต้องไปหาแกนใส่
ค่ะ เพราะฉะนั้นมาแต่ละครั้งเราก็ไม่ได้เลือกอันที่มันแบบ เรียบร้อยแล้วสุดท้ายเราก็จะมีการเอาไปทำให้มันดีที่สุดต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะเรามีผู้ปกครองที่มีจิตอาสาที่ทำให้ฟรีฮะ
ค่ะก็มานั่งรื้อนั่งเลือกกันอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปอุบลนะคะที่ทุ่งศรีเมืองใช่ไหมคะเพื่อไปชุบชีวิตน้องๆเหล่านี้
ครับผม ครับครับ ครับ ปีแรกมีสมาชิกน้อยก็หมดเงินไปประมาณหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองแต่ปีหกสิบนี่ ก็หมดอยู่ประมาณ สามหมื่น
มากขึ้นมาอีก
มากขึ้นเพราะว่าเด็กยี่สิบสองคนแล้วก็ซื้อจักรยานมาเผื่อให้เด็กฝึกอีกประมาณเกือบยี่สิบคันปีที่สามนี่มาแสดงแห่เทียนพรรษาเด็กอยู่ประมาณห้าสิบคน
อืม อ่า
อ่าแล้วก็จักรยานเราทำให้เด็กนี่หกสิบคันเน็ตเน็ตก็น่าจะอยู่ประมาณ สามแสน
สามแสน
ครับ ถึงตอนนั้นก็กระเป๋าเบาเลย
อืม
รายจ่ายบ้านเบื่อแต่ว่าเราก็คิดว่าเราคุ้มที่เด็กมีความสุขและก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กอื่นๆเนี่ยเข้ามาออกกำลังกายด้วยล้อเดียว
ปอได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณตา ทั้งไปหาซื้อจักรยาน กลับมาแปลงโฉมให้อย่างดี และยังคอยฝึกฝนเด็กๆอย่างเต็มที่ อายุก็มากแล้ว คุณตาไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ
ความเหนื่อยก็เป็นเรื่องมนุษย์ธรรมดาแต่ว่ามันมีสิ่งทดแทนก็คือเราเห็นเด็กได้ออกกำลังกายจำนวนมากขึ้น มันทดแทนความเหนื่อยของเราความเหนื่อยของเราเนี่ยมันมันคุ้มนะฮะไม่ถึงแม้ว่าจะมาทุกวัน ความสุขใจที่เห็นเด็กเนี่ยมีความเจริญเติบโตทั้งด้านจิตใจทั้งด้านสุขภาพพลานามัยแล้วก็ทั้งด้านใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันคุ้มค่ามากนะครับสำหรับวัยวัยอย่างผมนะ
ภูมิใจแทนเด็กๆนะคะ แล้วก็ภูมิใจแทนคุณตาที่แบบว่ามีจิตใจเสียสละแล้วก็เอื้ออาทรคือให้เด็กๆมีที่พึ่ง
เห็นคุณตาแกเหนื่อย ก็เลยอยากแบ่งเบาภาระของคุณตา ก็เลยมาเป็นเรียกว่ามาช่วยฝึกสอนแล้วก็มีลูกเพิ่มขึ้นอีกหลายคนในชมรมจักรยานล้อเดียวครับ
ที่นี่ถนนคนเดินอุบลที่จัดขึ้นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และน้องๆทีมจักรยานล้อเดียวได้มาอวดลีลาการเต้นรำบนจักรยาน ให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ชมกันค่ะ ไม่ได้แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะ แต่เด็กๆยังได้มีพื้นที่แสดงความสามารถ เสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าแสดงออกอีกด้วยค่ะ
สิ่งที่ผมพอที่จะทำได้คือสำหรับเด็กทั่วๆไปที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผม คือผมอยากจะปลูกความทรงจำที่มีความสุขกับพ่อแม่ได้จูงเขา กับเพื่อนต่างโรงเรียนที่สนุกกัน อยู่ที่นี่ไม่ใช่ขี่ล้อเดียวอย่างเดียวนะครับ บางครั้งเขาวางล้อเดียวเขาไปตีแบดกัน บางครั้งก็ไปวิ่งไล่จับกัน ถ้าเขาห่างจากเพื่อนออกไป คนนั้นไปอยู่โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้พอเขาผ่านมาในที่นี้พอเขาได้ยินเล่นล้อน่ะไม่ล้อเล่นนะปุ๊บ เขาก็จะนึกถึงความทรงจำว่าเฮ้ยเขามาดูเด็กๆรุ่นใหม่ที่เต้นแบบเขาแล้วเขาก็จะจำได้ว่าเขามีความสุขยังไง
แล้วคุณตารู้สึกยังไงอะคะที่มีเด็กแบบเป็นสิบเป็นร้อยคนเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกหลานเราแท้ๆอะค่ะมาเรียกเราว่าคุณตาคุณตาทุกวันนะคะ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนพิเศษ ผมมีหลานมากแล้วก็ไม่ใช่เขาเรียกคุณตาด้วยเป็นศัพท์ภาษาความนับถือคนแก่เฉยๆเขาเรียกคุณตาด้วยความสัมพันธ์ที่เขาพร้อมที่จะเข้ามาคุยกับผมอย่างสนิทสนมอะไรแบบนี้ แล้วบางทีมาต่อว่าแล้ววันนี้ทำไมมาสายจังอะไรแบบนี้หนูรอตั้งนานแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เขาต่อว่าอย่างนี้ก็คือเขาสนิทกับผม ผมเป็นคนพิเศษใช่ไหม ผมเชื่อว่า มีน้อยคนนะที่จะเป็นคนพิเศษของของเด็กจำนวนเป็นร้อยเนี่ยฮะครับ
ตอนแรกผมมาผมก็รู้สึกอายๆครับ พอ คุณตามาแนะนำเพื่อน ผมก็ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นครับ แล้วก็ได้เล่นด้วยกันครับ ได้มาปั่นล้อเดียวแล้วทีนี้เพื่อนก็เยอะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมครับ
คุณตาเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็รักเด็ก แล้วก็สอน สอนให้เด็กมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านจักรยาน แล้วก็ ให้ เขาเรียกอะไรให้คำปรึกษากับเด็ก ๆ ได้เกือบทุกเรื่องเลยค่ะ
มันสนุกแล้วคุณตาก็คอยเป็นกำลังใจให้หนูเวลาหนู ล้มค่ะ คุณตา สอนหนูมานานแล้วหนูอยากให้คุณตาสุขภาพดีแข็งแรงตลอดค่ะ หนูอยากให้คนมาเล่นจักรยานรถเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่คนแก่นี่มักจะคิดว่าเพื่อนๆจะล้มหายตายจากไปทุกปีเราจะหมดเพื่อนไปทุกปี แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมีเพื่อนใหม่ทุกปีและเพื่อนใหม่ของผมก็โตขึ้นทุกปีเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตสวยงามต่อหน้าผมทุกปีครับ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพราะว่าช่องว่างระหว่างวัยไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เราสามารถกระชับความสัมพันธ์ได้ค่ะ นอกจากภาคอีสานจะมีคนใจดีแล้ว ยังมีเรื่องราววัฒนธรรมที่โดดเด่น และก็เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยค่ะ อย่างเครื่องดนตรีประจำภาคอีสานอย่างเช่นโหวดตอนนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด จะต้องสะดุดตากับสิ่งนี้ นั่นก็คือหอรูปร่างโหวดค่ะ หรือว่าหอโหวดร้อยเอ็ด ซึ่งภายในนั้นนะคะก็จะมีการรวบรวมเรื่องราวอัตลักษณ์พื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ดเอาไว้ด้วย ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว สวยงามและน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกับน้องตั๊กกันเลยค่ะ
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่กันที่หอโหวดร้อยเอ็ดค่ะ ที่นี่เนี่ยรวบรวมเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมาไว้ที่นี่ค่ะ พามาเที่ยวชมและเรียนรู้สัญลักษณ์แห่งภูมิปัญญาที่สะท้อนคุณค่าแห่งยุคสมัยนะคะ ที่นี่รวบรวมเอามรดกทางวัฒนธรรมมาไว้ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ เราเข้ามาภายในแล้วนะคะ อยู่ในส่วนของนิทรรศการค่ะ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของที่นี่นะคะ ต้องนี่เลยค่ะ ตอนนี้ตั้งอยู่กับคุณเอ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋ยคะ ตรงนี้เป็นนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวต
ถูกต้องค่ะ
ก็คือรวบรวมเอาความสำคัญทำไมถึงต้องเป็นโหวต
ทำไมถึงต้องเป็นโหวตร้อยเรื่องเมืองโหวตเนี่ยคำว่าโหวตนะคะมาจากเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งคนที่คิดค้นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ก็คือเป็นศิลปินแห่งชาติชื่อท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ค่ะซึ่งเป็นชาวร้อยเอ็ดด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็การที่เลือกโหวตเนี่ยโหวตจะเป็นเครื่องเล่นในตำนานนะคะโบราณของตำนานอีสานสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะขอฝนของตำนานอีสานเนี่ยจะเคยได้ยินบุญบั้งไฟไหมคะการจุดบั้งไฟชาวอีสานเนี่ยทำแบบนั้นเพื่อขอฝนค่ะทีนี้พอฝนตกลงมา
ค่ะ ค่ะ
พอสมควรแล้วเพียงพอต่อการทำการเกษตร ชาวบ้านนะคะก็จะใช้โหวตซึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้วิธีการแกว่งขึ้นฟ้า ลมก็จะผ่านเข้าช่อง
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดเสียงค่ะ ความเชื่อคือบอกเทวดาว่าฝนตกมาเพียงพอแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ด้วยภูมิปัญญาของคนร้อยเอ็ดนะคะก็พัฒนาจนกระทั่งโหวตมีรูปทรงแบบนี้
ค่ะ
เป็นเครื่องดนตรีเป่า
เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรีเป่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้ว่าในสมัยนั้นนะคะ ได้ยินเสียงโหวตจากการบอกเวลาจากหอนาฬิกาที่อยู่บริเวณหลังหอโหวตนี้เองค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาท่านได้ยินแล้วท่านก็บอกว่าเสียงโหวตนี่เพราะจังเลยเนาะเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำโหวตยักษ์กลางเมือง
อื ม
แรงแรงบันดาลใจเท่านั้นเลยค่ะ
เป็นที่มา
จากการได้ยินเสียงโหวตอันไพเราะจนกระทั่งมีหอโหวตกลางเมืองแบบนี้เลยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ซึ่งหอโหวตนี้ไม่มีเสียงนะคะเราไม่ได้เข้าหรือว่ามีเสียงด้วย
หอโหวตมีการเปิดเสียงโหวตแทนการบอกเวลาค่ะทุกๆชั่วโมง
ค่ะ
อย่างตอนนี้เราจะได้ยินอีกทีตอนประมาณหกโมงเย็นตอนนี้เรามากันตอนห้าโมงครึ่งเนาะก่อนหน้านี้ก็จะห้าโมงตรงก็จะมีเสียงโหวตบอกเวลาค่ะคนที่เข้ามาก็จะได้ยินเสียงโหวตอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ อ่ะมีรูปทรงอันนี้ปัจจุบัน
อันนี้จะเป็นแบบปัจจุบันเลยค่ะรูปทรงโหวตค่ะแต่ว่ารูปทรงโหวตอันนี้คือจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบสาม ลูกขึ้นอยู่กับการผลิตนะคะแต่ว่าหอโหวตอันใหญ่ของเราเนี่ยมี
ค่ะ
สิบเอ็ด ลูกนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกเทศมนตรีท่านบรรจงโฆษิตจิรนันท์ท่านชอบอัตลักษณ์ความเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดเดียวในประเทศที่เขียนเป็นตัวเลขได้
ค่ะ
ถ้าสังเกตก็ของที่เนี่ยหอโหวตร้อยเอ็ดของเราจะทำหลอดตรงนี้ค่ะสิบเอ็ดหลอด
ค่ะ
ชื่อบันไดบริเวณบันไดเราจะขึ้นด้วยตัวเลขแล้วลงท้ายด้วยหนึ่งเพื่อให้ออกเสียงบันไดที่สิบเอ็ดเราไม่ได้บันไดที่หนึ่ง
อืม อืม
สอง สามแบบนี้ค่ะจะเป็นบันไดที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดแม้กระทั่งทางม้าลายเราก็ไม่ได้ทาสี
ค่ะ
เป็นทางม้าลายธรรมดานะคะจะเป็นเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลองสังเกตดูได้เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวด้านบนมองลงมาด้านล่างจะเห็นเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งซ่อนอยู่ในหลายๆที่เลยค่ะใช่
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
จุดนี้เป็นจุดชมวิวขึ้นมาเราจะเห็นอะไรบ้างคะ
ใช่ วิวเมืองร้อยเอ็ดสามร้อยหกสิบองศาค่ะพร้อมกับมี information สามภาษาด้วยกันภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหรือว่าสถานที่สำคัญในจังหวัดร้อยเอ็ดมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบแล้วแต่แล้วแต่ฝั่งค่ะแล้วเราก็กดดูรายละเอียดได้เลยว่าหมายเลขที่เราเห็นออกไป
อืม
คือที่ไหนตรงไหนบริเวณไหนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ซึ่งใครที่มาที่นี่แล้วบอกว่าเอ๊ะเรามาเองไม่ได้มีนี่คนนำแบบว่าไกด์กิตติมศักดิ์แบบคุณเอิญนะคะไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
มี personal guide ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็คือเราสามารถสแกนได้เลย
สามารถสแกนคิว อาร์ code เปิดแอปพลิเคชัน
นี่
ลิงก์เข้าไป แล้วก็ชี้ไปที่รูปตรงนั้นได้เลย นี่จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ จะเรียกว่า Sky Wall ค่ะ จะเป็นพื้นกระจกใสนะคะ สามารถมา วัดความกล้านะคะว่ากลัวความสูงหรือเปล่านะคะที่บริเวณชั้นสามสิบสี่ค่ะหอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะ สำหรับผู้ที่อยากเข้าชมหอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะบุคคลทั่วไปจะมีอัตราค่าบริการอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะผู้สูงอายุหกสิบปีถึงเจ็ดสิบปีจะสี่สิบบาทนะคะนักเรียนนักศึกษาสี่สิบบาทค่ะแล้วก็เด็กเล็กที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเอ็ดเซนนะคะจะเป็นบัตรฟรีและผู้สูงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปนะคะรับบัตรฟรีพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีก็รับบัตรฟรีเช่นกันนะคะ
เก๋ายกก๊วนหอโหวดร้อยเอ็ด
การที่เราเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะคะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตชุมชนวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละจังหวัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราได้ความรู้แล้วได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความสนุกสนานด้วยค่ะอย่างในช่วงต่อไปนะคะถ้าคุณผู้ชมจะต้องออกเดินทางเราเป็นวัยเก๋าก็ต้องฟิตร่างกายค่ะทำให้ร่างกายของเราพร้อมที่จะลุยเดินทางท่องเที่ยวเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาฟิตร่างกายกันในช่วงเก๋ายังฟิตค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในช่วงเก๋ายังฟิตค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนพี่ๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ทางบ้านมาออกกำลังกายกันบนเก้าอี้นะคะ เป็นท่าที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ง่าย ๆนะคะ บนเก้าอี้เลย ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ป้องกันการเซล้มด้วยนะคะ ท่าแรกนะคะคือท่าสควอตเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านรับรองว่าทำได้แน่นอนนะคะ อันดับแรกนั้นนั่งบนเก้าอี้ก่อนแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้นั่งแบบว่าชิดแบบนี้นะ ไม่ไม่พิงพนักนะคะ นั่งให้เอาก้นออกมา สักเกือบเกือบปลายแล้วนะคะ แต่ต้องระวังล้มนะคะ อาจจะหาอะไรจับนิดนึงก่อน ถ้าใครไม่มั่นใจ ถ้าใครมั่นใจแล้วนะคะ ตั้งท่าแล้วขึ้นมายืนแค่นี้เองค่ะ มือปล่อยสบายๆใจวางยังไงก็ได้จะยื่นออกมา จะกำหลวมๆนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นค่อยๆหย่อนก้นลงไป แต่ว่าหันไปเล็งก่อนนะ ว่าลงไปเก้าอี้หรือเปล่านะคะ ลงไปปุ๊บ ให้ก้นแตะแล้วขึ้นมานะแบบนี้ขึ้นมายืนนะคะ ลงไปให้ก้นแตะแล้วขึ้นมายืนนะคะ ไปขอทั้งหมดนะคะ สักสิบห้าครั้งแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ท่านี้นะคะก็คือจริงๆแล้วก็คือท่าสควอตนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราทำแบบเวอร์ชั่นปลอดภัยนะคะ ก็คือเราทำบนเก้าอี้นะคะ แต่ว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยแน่นอนได้กำลังขานะคะ ได้ใช้กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วย จะดีมากๆเวลาลุกนั่งนะคะทำให้ปลอดภัยกล้ามเนื้อแข็งแรง ป้องกันการเซล้มนะคะ เดี๋ยวเรามาบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่กันสักเล็กน้อยนะคะ นั่งเหมือนเดิมอย่านั่งพิงพนักนะคะ นั่งมาสักครึ่งหนึ่งของเก้าอี้นะคะ แล้วก็ตัวตรงนะคะ จากนั้นให้ถือดัมเบลนะคะ หรือขวดน้ำก็ได้ เดี๋ยวเราทำนะคะ แบบนี้ ตั้งดัมเบลมาแบบนี้ แล้วก็ชูแขนขึ้นแบบนี้ ตัวตรงนะคะ แขนเหยียดตรง แล้วผ่อนลงมาช้าๆ ตอนขึ้นขึ้นให้เร็วปึ๊บ ตอนลงลงช้าๆนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วขึ้นปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชะลอเพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการใช้งานมากขึ้น เกิดแรงต้านมากขึ้นนะคะ ท่านี้คือท่า shoulder press นะคะ เสริมความแข็งแรงของหัวไหล่ค่ะ ขอทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ ท่าถัดมานะคะคือท่า curl นะคะ curl ก็คือ dumbbell curl นั่นเอง จะเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ วิธีก็คืออ่ะทีนี้ให้นั่งสบายๆขึ้นมานิดนึง นั่งมาเก้าอี้ข้างหลังนิดนึง ดัมเบลปล่อยข้างตัวสบายๆนะคะ จากนั้นให้ curl ก็คือขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ ข้อศอกตรงนะคะ ขึ้นมานะคะ เหมือนจะเอานิ้วโป้งเนี่ยมาชนหัวไหล่ตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ การออกกำลังกายทุกท่าให้หลังตรงเกร็งแกนกลางลำตัวนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ ผ่อนลงช้าๆ ขึ้นมา ขอสิบครั้งค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นท่า cardio ที่รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเราทำบนเก้าอี้นะคะ ไม่ต้องยืนแล้วก็ไม่ต้องออกไปวิ่งด้วยนะคะ ทำอย่างไรมาดูกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปวิ่งอ่ะ ท่าวิ่งของเราคืออย่างนี้ถูกไหม ทีนี้นั่งก็เหมือนกันเลยนะคะ ปึ๊บขึ้นมา แบบนี้เลยค่ะ ทำทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะคะ หมายถึงว่าอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เลย ทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไป โอเค ท่าเหล่านี้เนี่ยเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายๆนะคะ แค่นั่งบนเก้าอี้แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากพี่ๆวัยเก๋าค่ะ เพราะว่าเราอยากให้พี่ๆวัยเก๋ามีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ หากเปิดมารับชมไม่ทันสามารถติดตามย้อนหลังได้ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี และอีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ